สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิวีไอพีเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 30 กรกฎาคม 65 นะ คำเตือนจากทางช่องนะคะ ไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ ตัวเด่นก็คือ 2 กับ 5 ตัวรองก็คือ 7 กับ 0 2 ก็ 2 0 2 1 2 2 2 3 2 5 2 7 2 9 5 0 5 1 5 3 5 5 7 5 9 ตามตัวก็ 9 7 5 7 5 2 7 0 2 5 7 0 2 5 5 2 2 0 0 2 2 7 7 2 7 5 5 7 5 0 0 5 นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมมาลงไปซื้อบ่ายด้วยเด้ออี4ตัวนี้นะ ต่อไปนี่คืออีบ่าย ตัวเด่นก็คือ 1 กับ 4 ตัวรองก็คือ 5 กับ 2 ก็ 1 1 1 2 1 3 1 4 1 5 1 7 1 9 4 1 4 2 4 5 4 7 4 8 4 9เลือกจับคู่ก็ 1 4 4 1 1 5 5 1 1 2 2 1 2 4 4 2 2 5 5 2 5 4 4 5 เนาะ3ตัวก็ 1 5 4 1 4 2 2 5 4 3 1 5 7 1 5 ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ถ้าไม่ชอบแนวทางที่วางไว้เพื่อนๆก็รูดเอาเด้อ สำหรับ บ่ายอย่าลืมมาขึ้นไปซื้อเช้าเด้อเช้ากับบ่ายซื้อด้วยกันนะคะ ต่างกัน1 กับ 4 7 กับ 0 นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้ง2แนวทาง ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะคะ โชคดีทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ